เอื้อยแห้ง เย่ยางยุ่ม เอื้อยแห้งบ่ดีอยู่ <laughs> แม่นอยู่ มันหลายหลาย เป็นตะตำบักฮุงแซ่บเนาะ มา ซั่วสู้กินจักมื้อแน่เด้อ โอ้ยจ้า <laughs> มาเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า ไปว่างก็มาเด้อ สวัสดีทักทายว่าสันว่าแม่นจ้าเอื้อย แซ่บบักหูกย้อนเบิ่งเพิ่นกินผลไม้นี่ล่ะจ้าน้องปุ๋มฉัน หญิงบักเขือเทศ อากาศดีดีมื้อนี้โอ้ย พี่ก็เอามาแล้วก็ให้ลูกชายส่งทางไปรษณีย์แต่พี่ไม่ขึ้น โอ้ยก็เธอคือบ่ส่งไปให้คิว <laughs> เพราะว่าวันๆฉันก็อยู่แต่ในครัวทำกับข้าวให้ครอบครัว ที่เธอเฮ็ดอีหยังก็บ่ได้เฮ็ดแนวกินน่ะแม่ใจซีดปกน่ะแม่หญิง โฆษณาข้าวเสยว่าหญิงของเธอน่ะ ถ้าเปิด เก็บไปน้ำเว้าไปน้ำ คอย บ้านเฮาว่าจังไดเอา5 ล้านเพี้ยน โบก ก็ผักซีลาวแหมงามงามอยู่แต่ผลทาง ผักอีตูลาว สวัสดีเอื้อยว่าสั่นเพิ่นว่า ออแซม สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ทักทายจาก ชั้น1ชั้น6เกิด16ปีงัวฉันเกิด18แหม ตั้งเจ้า เว้าน้ำต้นไม้หมายถึงว่า โอ้ย หาแต่แนวมาให้หัวแม่น ว่าเก็บท้อง ไปนั่งว่าน้ำบ่ได้ดอกอดหัวบ่ได้ แล้วขึ้นอีก บริหารนะสิ50แล้วล่ะเอาละ จัดไป ขนมหลาย <laughs> ครบเทียมนี่บ่ต้อง <laughs> หิว <laughs> ต้องห่วงเลยจ้าแม่นจ้าโอ้ย เก็บไปน้ำเว้าไปน้ำ คอย บ้านเฮาว่าจังไดเอา5 ล้านเพี้ยน โบก ฉันกินข้าว กะเกลือเห็นบ่นั่นเอ้ยตุ้มคู่แล้วนั่น เออ <laughs> ฉันว่าถ้าเราไปเที่ยวกับ กัน <laughs> กันย่า เนาะ เอิ้นแต่ลูกอยู่นี่ล่ะ ลูกก็บ่มาหา Too far from mommy. ไปเที่ยวบ้านคุณลำปางเสื้อผ้าสวยมาก เลยค่ะรัตดาน้องออนเพิ่นว่า ก็เก็บไปน้ำตัว มา เลยเพื่อน อยู่ หญิง มาป่อพระอินง่ายแบบนี้สิเขามาแม่จะ เกษตร แย้ม แมนสวัสดีจ้าคุณรัตดาแอฟ พี่ตุ้มไม่ได้กลับบ้านโดนไปพี่ตุ้ม ฉันมา หลายอยู่ครับประสัน คุณแซมก็สิประมาณนี้แหละจ้ะกุ้งคิดว่านะจ้ะเนาะประมาณนี้ล่ะ แมนอีหลิ เอาให้ผ่านเลยค่ะน้องกุ้งขอบคุณค่ะส่งกำลังใจครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ลูกเจี๊ยบปิยนันท์สวัสดีค่ะ คุยเรื่องอะไรกัน กินแล้วก็อย่าลืม กลืนเด้อ <laughs> ฉันบ่คันได้เฮ็ด สบายดีไหม ผู้ใดสบายดีไหมจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะคุณแซมขอบคุณแม่ลำปางที่มาตะกอนมูเด้อจ้ะขอบคุณพี่ตุ้มขอบคุณพี่เมนา ขอบคุณคุ้มอยู่แล้วล่ะ ขายอยู่บ้านแหม ขายอยู่บ้าน25ตัว25ตัวนี่ไม่ได้หน่อยเด้อทอดนั่นล่ะซุปบะเขียมาเป็นละ นั่งแคท มาโลดยินดีต้อนรับมาโลดมาเด้อ นั่ง บอหญิงอย่าเล่นของดำเดี๋ยวมันสิเข้าโตบ่ได้ขายดีกางเกง กะฮ้อน โอ้พอนี้ดอกนี่ได้มีน้ำอยู่ มีน้ำอยู่ สวัสดีค่ะพี่ออนอากาศดีใช่ค่ะฉันก็เกิดวันพฤหัสปีกระต่ายหญิง คนกะงาม ถ้าเป็นไปได้เนี่ยมื้อเช้านี่ฉันอยากมานั่งอยู่นี่เลยล่ะ ตะวันคือวานอะไรหญิง มันหนาวนะ ห้องเงาพะนะยังโอ้ยเขียนนี่ยังกับป้อไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนาะเงือดไหล ตัดเข่าโฟเซนหมดแหละเดี๋ยวมาบอกแล้วว่าบ่มีผักอีตู้กินมันแล้วก็อย่ามาว่าบ่มีกิน บ่ซอยแล้วบอกมาเอาบ่ บาที่เธอ ไปบ่ ไป ไป ต้นระบาดได้เว้าแล้วเด้ อดหัวบ่ได้ ยามบ่ายค่ะคุณทักทายยามบ่ายค่ะคุณแคท ถ้าแคทหั่นละ กันทรินาผู้ได้ซื้อเพิ่น <laughs> ฉันก็นอนอยู่ที่นอนแล้วหญิงติขอให้ฮักแพงกันไปนานๆเด้อจ้าแม่ ไปเม็กซิโกก่อนสิไปจะไม่กะ แม่จ้าแม่เซียวกุ้งเพื่อนเป็นตาฮักอยู่แล้วจ้าสวัสดีจ้าพี่มีนาคน สูงนะแต่ละคนคงเตี้ยก็มู โอ้ย ไม่รู้ว่าแสงอะ ได้แล้วเนาะเอื้อยเอาไปย่าง เมื่อวานเขาย่าง ก็แห้งอดบ่ได้ <laughs> ม่วนคักจ้าน้องแคทได้เขา หาโต ป๊าดสิโทยิงเย่เย่เย่ดีใจน้ำ น้ำเด้อ แม่มันเป็น market แม่ บางเขาขายเฮ็ดตัดตลาดนะว่าได้แม่ บัดว่าขายอยู่เฮียนบัดขายได้มึงงึดคักแท้ เออดีเด้อล่ะเนาะ สวัสดีคุณเกษตร แยมเนาะคุณแยมหรือว่าคุณเอิญคุณแซมดีกว่านะจ๊ะเนาะนะ ละ แกงไข่เปียกเลยใส่ส่งมันก็ว่าอยู่ตัว โอ้ย ถ้าไปอัน เรื่องใจเย็นเด้อ ไม่เป็นไรค่ะพี่รัตดา no problem spend time with you husband is fine อำนาจเจริญเที่ยวความ ไปได้เบิดสุกหม่อง หญิงฉันว่าสิถามเธออยู่อัน แมนหญิงแมน อาจารย์เห็นแมงวันบ่ได้เด้หญิง พูดกันกับลูกหมาดัดเสียง กันย้อนเพิ่นฮักเพิ่นเด้เนาะ เอื้อยถึงได้ทนพิมพ์ <laughs> เฮ้ย เป็น ทางหน้าเลยทางหยัง สายยุ่มขาดนี่เอื้อยคิดว่าถึงจ้ะ <laughs> เก่าปาติโทนางงามเก่าอีดีล่ะ เนาะ ฉันไม่ได้เป็นนางงามเก่าฉันเป็นนางงามเก่าอยู่ใส่ส่วนสูงกับสูง กดถูกต้อง คนจะลืมคำว่าเติร์ด เติร์ด มันกี่ข้านอยู่เด้อ บักซา มะเขือเทศหลายอยู่นี่ ฉันมักกินบักเขือเทศ แมนมันแสบได้หญิง หญิงเบิ่งบอก ก็คือบ้านคือเมี่ยงเขาได้ ทางพุ่นมีผาอีตูบ่ ทางพุ่นมีผาอีตูบ่อัน ให้ดึกไปใส่ก็ดึกบ่มีหยังแม่หญิง ของฉันโอ้ของฉัน เที่ยง 11 นะ